30 เมษายนที่ผ่านมาวันคล้ายวันเกิดของพีพี
พีพีได้เค้ก 24 ชั้น โอ้โห แล้วรางวัลเยอะแยะมากมายของขวัญเยอะจริงๆงานนี้บอกเลยว่า
ครับ
อ้าว แล้วคนใกล้ชิดเขาล่ะ ให้อะไรเป็นของขวัญปีของขวัญวันเกิดไหมนิ้วนางพร้อมหรือไม่อะไรยังไง
อืม อืม
เรื่องแหวนเหรอ
พูดถึงบิวกิ้นที่จะให้เขาใช่ไหมฮะฟังจากเจ้าตัวดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ เชิญครับ
วันเกิด 24 ครับผม ก็มีแฟนๆ แฟนๆ ก็จัดโปรเจกต์ให้ครับ ตกใจมากก็คือเค้กก็คือกี่ชั้นนะ 24 ชั้น แบบ 4-5 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบก็น่าจะเล่นใหญ่ มูลค่าไม่สำคัญค่ะ สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า ไม่ต้องเป็นของขวัญอะไรก็ได้จริงๆ แค่เรามาได้มาเจอกัน เรามางานแล้วทุกคนมาเจอพี่มา support พี่ขนาดเนี้ยครับผมพี่ก็ดีใจแล้วครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ กล่องแดงเขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละครับใช่เขาให้กล่องแดงทุกปี ก็ไม่รู้เขาก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แบบ บิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้ บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ ไม่ใส่วันนี้เราแบบ clean clean เขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่า ก็ต้องแหวนแล้วเนาะ ก็เรา หนูก็พูดไปแล้วว่ากี่กะรัตอะไรอย่างเงี้ย นิ้วไหนก็ได้ เดี๋ยวให้แบบผู้จัดการส่งไซส์นิ้วไปให้
อ๋อเขาอยากได้แหวนเหรอ นิ้วไหนก็ได
อืม้
บิวกิ้นน่ะเขาอยากให้ซื้อของขวัญให้แล้วแบบใส่ได้ทุกวัน
นะฮะ ครับ
แหวนเอยนาฬิกาเอยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทุกนิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นน่ะสิน่ารักคู่นี้น่ารักมากเลยจ้า
<laughs> รอดูกันครับ
ครับผม
Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะ
ครับ